สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราถมแล้วนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่แปดไร่สามงานกับอีกสี่สิบสามตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางซ้ายอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเราถมเรียบร้อยนะครับ เหมาะที่จะทำโครงการพวกบ้านจัดสรรนะครับจัดสรรที่ดินขายนะครับ นี่ครับสวยนะครับแปลงนี้นะครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับที่ดินของเราติดถนนทางหลวงชนบทนะครับถนนเส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าถนนหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับนี่ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปด้านหน้านะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึง ถนนหมายเลขสามสองหกสามนะครับนี่ครับด้านหน้านิดเดียวนะครับถนนที่ไปทางอำเภอเสนานะครับนี่ครับวิ่งออกไปประมาณสามร้อยเมตรนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับฟืบมานี่นะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าอำเภอบางซ้ายนะครับนี่ครับฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอบางซ้ายนะครับแล้วก็ สถานีตำรวจนะครับโรงเรียนนะครับอยู่นี่เลยนะครับโรงพยาบาลนะครับก็อยู่นี่นะครับนะนี่ครับของเราอยู่หน้าเทศบาลเลยนะครับนี่ครับเหมาะสำหรับท่านที่จะทำโครงการนะครับเหมาะนะครับเพราะว่าในนี้นะครับก็จะเป็นสถานสถานที่ราชการนะครับอย่าง โรงพักนะครับอย่างอำเภอนะครับอยู่นี่เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปถึง ตัวอำเภอเสนานะครับก็อยู่ที่ประมาณแปดกิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับนี่ครับผมจะให้ดูสภาพโดยรวมนะครับรอบๆที่หนึ่งของเรานะครับนี่นะครับ ของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับถมแล้วนะครับ นี่ครับสวยนะครับแปลงนี้นะครับหน้าติดถนนค่อนข้างกว้างนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนี่ครับหลักเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะนี่ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับผมหมุนตัวไปนี่นะนี่ครับ ปึ๊บไปนู่นเลยนะครับครับของเราหน้ากว้างที่ติดถนนทางหลวงนะครับอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเอ็ดเมตรนะครับเนี่ยครับหน้ากว้างเก้าสิบเอ็ดนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไฟสามเฟสนะครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ นี่ครับของเราก็ตรงไปตามนี้เลยนะครับนะตรงๆเข้าไปนี่เลยนะครับความลึกนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับนี่คือแปลงที่ดินของเรานะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่สิบสี่ล้านนะครับแปลงนี้นะครับจากเดิมนะครับแปลงนี้ผมเคยรีวิวไว้นะครับเจ้าของขายอยู่ที่สิบหกล้านนะครับตอนนี้เจ้าของก็ปรับราคาลงมานะครับปรับลงมาเยอะเลยนะครับนะครับถือว่าเป็นพื้นที่พร้อมใช้เลยนะครับถมมานานแล้วนะครับ เนี่ยครับและเส้นนี้นะครับ เนี่ยครับคนที่เขาไปทำงานตอนเช้านะครับตอนเย็นกลับนะครับก็คือจะผ่านเส้นนี้เยอะนะครับหรือว่าเราจะเปิดอ่าเป็นพวก อพาร์ตเมนต์นะครับทำเป็นตลาดนัดนะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าเส้นนี้นะครับถือว่ารถค่อนข้างวิ่งเยอะนะครับ เนี่ยไหมครับเนี่ยก็คือคนที่เขาไปทำงานตอนเช้านะครับตอนเย็นกลับมาเนี่ยครับก็คือจะต้องผ่านเส้นนี้นะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็มาทำพวกโครงการ อ่าพวก ทาวน์โฮมนะครับ นะครับของเราถมไปหมดแล้วนะครับระบบทางทิ้งน้ำนะครับของเราก็มีแล้วนะครับก็คือจะอยู่ตรงด้านหน้านี่เลยนะครับแต่พอดีพวกหญ้าพวกอะไรมันขึ้นนะครับนะจะมีระบบน้ำทิ้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยไหมครับรถถือว่ารถเยอะมากนะครับเพราะรถเนี่ยครับคือชาวบ้านนะครับจะใช้เส้นนี้ครับสัญจรนะครับไปธุระไปอำเภอไปเลยครับจะต้องผ่านเส้นนี้นะครับ เนี่ยครับแนวเขตเราไปนู่นเลยนะครับ ครับและด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับนะเนี่ยครับสำหรับท่านที่ชอบหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกทางทิศเหนือนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยของเราคือทิศตะวันออกนะครับด้านหน้าบ้านนะครับ นะครับด้านหน้านะครับถนนเส้นสามสองหกสามนะครับ นี่ครับอยู่ด้านหน้านิดเดียวนะครับ อ่านี่นะครับของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับหลักเขตของเรานะครับด้านหน้านะครับชัดเจนนะครับนี่ครับแล้วก็จากตรงนี้ ผมหมุนตัวย้อนกลับปึ๊บนี่นะครับด้านหน้านะครับความกว้างนะครับอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเมตรนะครับแล้วก็ความลึกเนี่ยครับด้านแถบนี้นะครับเราก็ตรงไปนี่เลยนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นี่ครับผมพาเข้ามาเดินดูด้านในแล้วนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นพื้นที่ถมหมดแล้วนะครับ เป็นพื้นที่พร้อมใช้เลยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยู่ในเขตเทศบาลนะครับเป็นชุมชนนะครับ เนี่ยครับหน้ากว้างสวยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่แปดไร่สามงานสี่สิบสามตารางวานะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นี่ครับผมพามาดูช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เกือบเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับของเราเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ เนี่ยครับถมมานานแล้วนะครับแปลงนี้นะครับถือว่าเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าพร้อมใช้เลยนะครับเพราะถมมาเนี่ยหลายปีแล้วนะครับ นี่ครับของเราอยู่หน้าอำเภอด้วยนะครับ เปิดเป็นกิจการต่างๆนะครับ อยู่หน้าอำเภอนะครับ เวลาคนเข้ามาติดต่อราชการนะครับ ยังไงก็ต้องผ่านที่ดินเรานะครับนะเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตของเรานะครับ ช่วงด้านท้ายนะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ ช่วงด้านท้ายนะครับนี่ครับหลักเขตชัดเจนนะครับนี่ครับหลักเขตเราตรงนี้นะนี่ครับ แล้วก็มืออ่ะผมหมุนตัวย้อนกลับขึ้นไปหาด้านถนนนะครับนี่ครับ จาก ด้านถนนนะครับมาถึงหลักเขตของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นแนวที่ถมแล้วนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับของเราจะเป็นบรรยากาศ วิวทุ่งนานะครับนี่ครับวิวทุ่งนาสวยๆนะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับเราตรงไปนี่เลยครับปื๊ดไปนี่นะนี่ครับนี่คือช่วงด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณเก้าสิบเอ็ดเมตรเช่นกันนะครับแทบจะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับนี่ครับสวยนะครับอ่ะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวเขตของเรานะครับ ด้านแถบโน้นนะครับ นี่ครับจะเป็นวิวทุ่งนาสวยๆนะครับ ครับนี่ครับนี่คือแนวเขตนะครับของเราอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัว ย้อนกลับนะครับนะนี่ครับ เนี่ยไปนี่เลยนะครับ นี่คือด้าน ท้ายนะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปหาด้านหน้าถนนนะครับ เนี่ยครับใช้ได้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ อยากเอาไว้ทำโครงการนะครับ บ้านจัดสรรนะครับ หรือว่าจะเปิด ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ หรือว่าจะทำธุรกิจอื่นๆนะครับ เหมาะเลยนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ดินแปลงเนื้อที่แปดไร่สามงานสี่สิบสามตารางวานะครับ ของเราถมแล้วนะครับ ที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางซ้ายอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่สิบสี่ล้านนะครับ ราคานี้ก็ยังต่อรองได้นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ